เมื่อเด็กอายุ สองถึงสาม เดือนนะคะ วิธีกระตุ้นความแข็งแรงให้ขาและท้อง ถ้าลูกของเราอ่ะจะเริ่มกระดึบได้ ท้องและขาต้องแข็งแรง ถ้า หก เดือน เจ็ด เดือน แปด เดือนยังกระดึบไม่เป็นเลย เราจะต้องกลับมาเริ่มต้นที่พัฒนาการช่วงถึง สองถึงสาม เดือนนะคะ เพื่อที่เราจะฝึกน้อง เพื่อกระตุ้นให้น้องอ่ะมีกล้ามเนื้อบริเวณนี้แข็งแรงขึ้น ยกก้นทั้งสองข้างของเด็กขึ้น ขางอขึ้นข้างหน้าจากนั้นค่อยๆวางก้นลง นี่ทำแบบเนี้ย นี่ ปึ๊บ นั่งตักแล้วนะคะ น้องนั่งตักเราแล้วนะคะ ยกขึ้นแบบนี้จึง แล้วก็ลง เนี่ย เพื่อกระตุ้นบริหารบริเวณขาและลำตัวให้น้องนะคะ อันนี้คือตักนะ นั่งตักนะ นั่งตักนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ รายละเอียดเพิ่มเติม ใต้ล่างคลิปค่ะ
ใส่ไม่ได้มา